หลายคนอาจจะไม่รู้นะครับว่าปัจจุบันเนี่ยทางระบบ Facebook เนี่ยมีการตรวจสอบตัว IP address LAN address แล้วก็ MAC address นะครับดังนั้นไม่ต้องแปลกใจเลยนะครับว่าเอ๊ะทำไมบางครั้งเรายิงโฆษณาหลาย ๆ บัญชีจากคอมพิวเตอร์เครื่องเดียวหรือจากอินเทอร์เน็ตวงเดียวกันเนี่ยครับมันส่งผลทำให้บางครั้งเนี่ยตัวเพจของเราโดนปิดแบบไม่ทราบสาเหตุ นี่เป็นเหตุผลหนึ่งที่หลายคนไม่รู้นะครับว่าปัจจุบันเนี่ยทางระบบเนี่ยเขามีการตรวจสอบลึกไปถึงขั้น MAC address หรือตัว Internet IP address นั่นเองนะครับนั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าเรามีบัญชีโฆษณาอยู่ สิบ บัญชีโฆษณา แล้วเรายิงจาก network เดียวกัน หรือเรายิงจากอินเทอร์เน็ตอันเดียวกัน หรือเรายิงจากคอมพิวเตอร์อันเดียวกัน มีความสุ่มเสี่ยงมากๆเลยนะครับที่ระบบเนี่ยจะมองว่าเรากำลังทำ scam ระบบอยู่นะครับดังนั้นคำตอบของเรื่องนี้นะครับเราจะต้องมีความรู้ในการทำระบบ network นะครับเพื่อทำการแยกโครงข่าย ไม่ว่าจะเป็นตัว วี พี เอส ตัว proxy หรือ วี พี เอ็น นะครับเพื่อให้ระบบเนี่ยมองว่าเราไม่ได้ทำ scam ระบบนั่นเองนะครับดังนั้นใครที่มีปัญหาเรื่องบัญชีโดนปิดซ้ำซากโดนปิดเพจซ้ำซากนะครับผมบอกได้เลยครับว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่แต่ว่าผมมีคำตอบเรื่องนี้ให้นะครับใครสนใจสามารถทักมาคุยกันได้เลยนะครับเพราะว่าต้องบอกว่าหลาย ๆ อย่างเนี่ยผมไม่สามารถพูดออกอากาศได้นะครับแต่ยังไงนะครับสามารถทักเข้ามาคุยกันได้เลยนะครับขอบคุณครับ